ฉีดยาก่อนไม่งั้นเดี๋ยวป้าจะอาบน้ำไง พรุ่งนี้อ่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นมึง
แหม
ไม่งั้น
ป้ายังไม่ได้เสียบ
ไม่งั้นเดี๋ยวรถไฟชนกันไหนก็ต้องอาบน้ำอาป้าอาบเสร็จก็ไปอาบูโอ้โหยุ่งชิบเป่งละวันนี้
ไม่เป็นไรป้า
วัน
ป้ามันยังไม่ได้เสียบ
วันนี้ไอ้บู้ก่อน
ป้าเสียบให้มันได้ดิป้าป้าจับดูตูดมันดิเออเอาเอาดู
กินส้มตำไปส่งจาน ตำมะคุงสองจานตัว
ป้า
เออป้าทำเองเนาะ เออทำเองทำเองเออให้ป้าทำเอง
หนึ่ง สองสาม สี่อย่ายกเยกเยอะหก
โยอย่าไปจับหลังป้านะให้ป้าดัน
เจ็ด แปด เก้า สิบ
โชว์ไม่ต้องจับตรงนั้นเกะกะพี่ใหม่มันจับอยู่แล้ว
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก
เนี่ย
สิบเจ็ด
จัดเดินขาจัดยันจัดจัดขายันไว้อ่ะ
สิบแปด สิบเก้า
นะตอนนี้โอเค
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
โอ้
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเออ หนึ่ง
กลับบ้านนะกลับบ้าน
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเออ
<laughs>
รีบปล่อยทันทีเลย